ผมจะเลือกติดฟิล์มอะไรให้กับกล้อง GoPro นะครับ ก็ อย่าลืมติดตามชมนะครับ ไปครับ สวัสดีครับ KCC บอกเล่าวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนิดนึงนะครับ พอดีเราไปได้ GoPro นะครับมาใหม่นะครับผม เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับ ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ GoPro ไฟว์ นะครับ เพื่อมาทำช่องของเรานะครับ สภาพก็ ดีมากเลยนะครับผม ก็มีใช้ลองใช้ไปบ้างแล้วนะครับ ไว้จะใช้ออกทริปนะครับผม เพราะว่าอยากพัฒนาคุณภาพภาพของคลิปอะครับ ให้มันดีขึ้นหน่อย จากที่ใช้ตอนแรกเป็น เอส เจ นะครับผม วันนี้เราก็สั่ง ตัวฟิล์มกันรอยนะครับผม ของตัว GoPro นะครับ มาติดกันนะครับผม ก็สั่งจาก แอป Lazada นะครับผม ก็จะเป็น ตัวกระจก กระจกกันรอยกันแตกครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวเลนส์นะครับ กันที่ตัวเลนส์ ของ GoPro ไฟว์ มันจะมีตัวจอครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะ แล้วก็ เป็นจอ ที เอฟ ที นะครับ ด้านนี้ ที่โชว์ตอนเราถ่ายคลิปนะครับ ว่ามีการอัดอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวกระจกนะครับ กระจกของเลนส์นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม จุดนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับ ครับผมขั้นแรกเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดที่ตัวพื้นที่ที่เราจะใส่ฟิล์มนะครับผม อันนี้เขาก็ให้เป็น แบบเปียกกับแบบแห้งมานะครับ ตัวผ้าเช็ดนะครับ แล้วก็ฉีกมาได้เลย เราก็ทำความสะอาด พื้นที่ที่เราจะ ติดฟิล์มนะครับผม ก็มาดูกันหน่อยนะครับว่า ตัวกล้องนะมีฝุ่นหรือเปล่า โอเคนะครับ ตัวกล้องไม่มีฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเราก็ ถ้ามีฝุ่นนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวสกอตเทปนะครับ ที่เขาแถวแถมมาให้นะครับ มาใช้ได้ ในการแปะๆดึงฝุ่นออกนะครับ พระเอกของเรา ฟิล์มนะครับผม ก็จะค่อนข้างพอดีจอนะครับผมก็ ตอนเราวางนะครับ เราก็พยายามวางที่ แบบไม่ต้องกดก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะขยับเขยื้อนไม่ได้นะ อันนี้ตัวเทปที่เขาให้มาเนี่ยครับ เป็น ตัวแจ้งว่า บอกว่าเออตัวด้านนี้ที่ต้องลอกเทปในการแปะเข้าไปนะครับ นะครับเดี๋ยวเราลองดู ลอกมาเลยนะครับผม นี่เราก็วางนะครับ ผมขออนุญาตเล็งนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราก็ใช้เล็บเขี่ยซะหน่อยนะครับ โอ้ดูดไวมากเลยนะครับผม ยังไม่ทันได้ขยับขอบเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะตรงนี้เหลือนิดนึงนะ ก็ นั่นแหละครับก็เวลาติดก็อาจจะต้อง ขยับนิดนึงนะ อ๋อเป็นว่าเท่านี้แล้วกันครับก็อาจจะไม่ค่อยสวยมากนะครับก็ติดครั้งแรกนะครับผม ก็ โอเคนะ เช็ดซะหน่อย มันดูดไวมากเลยนะครับผมตอนผมวางปุ๊บนี่มันดูดปั๊บเลยอะ ก็พยายามเล็งกันดีๆหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ติดให้ดูเผื่อเป็นแนวทางนะครับ
ฟิล์มที่เราเลือกใช้นะครับก็เป็นฟิล์มกระจกนะครับผมเนื่องจากว่าเราคิดว่ามันน่าจะแข็งแรงกว่าฟิล์มกันรอยที่เป็นแบบพลาสติกเนาะแล้วก็เวลาตกกระแทกเงี้ยครับมันน่าจะมีการรับแรงที่ดีกว่าแผ่นพลาสติกของฟิล์มกันรอยนะครับผม
โอเคนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำด้านหน้ากันนะครับ เดี๋ยวเช็ดเลนส์ก่อนนะ จะเป็นฟิล์ม ตัวเลนส์นะครับ โอเคนะ ก็มาเริ่มติดกันนะครับ แกะตัวสติกเกอร์ ออกก่อนนะครับผม ก็ด้านที่แกะสติกเกอร์นะครับวางทาบเข้าไปนะครับ พอวางปั๊บนะครับเราก็ไล่ลมนะครับ ไล่จากมุมมานะ ครับผม เช็ดอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ติดฟิล์มตัวกล้อง GoPro นะ ฟิล์มก็ ไม่ถึงกับหนามากนะครับผมก็โอเคเลยนะ ก็ผมก็พอใจเลยนะครับผมสำหรับการติดตั้งเอง กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย โอเคครับ ก็ไว้เป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับ ที่มีกล้อง GoPro นะครับ หาซื้อมาติดนะครับ เดี๋ยว รายละเอียดสินค้านะครับ เดี๋ยวผมลองทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ เผื่อคนซื้อมาติดเองนะครับผม ก็ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาทำอะไรในคลิปหน้านะครับ ก็รอติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ